สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวนะคะ การฉีดวัคซีนซีโนแวคเนาะ เพราะว่า วันนี้ของกิมมีโอกาสได้ไปฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าที่คณะเนี่ยเขา ขอวัคซีนมาได้ แล้ว ก็เลยแบบถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำงานหรือว่าต้องใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยมัน ก็ยากที่มันจะแบบ จะเลี่ยง มันก็ต้อง มีภูมิคุ้มกันกับตัวเองอะค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปฉีดวัคซีนกันที่ มหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้ากันแป๊บนึงเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็ระหว่างที่แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะ พูดไปด้วยเนาะ เพราะว่าการเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ สมมุติถ้าเกิดว่า เพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะ มีโอกาสได้ไปฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ต้องแบบมีการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดเนาะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราไป ฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็เหมือนการเอาเชื้อโรคเข้าร่างกายอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าร่างกายตอนนั้นที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะคะ มันก็จะ ส่งผลให้เราเนี่ยป่วยได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนกันเนาะ ข้อแรกนะคะก็คือ เราควรที่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อยเนี่ย 6-8 ชั่วโมงเนาะ ตามที่แบบคนทั่วไปนะคะควรจะได้รับการพักผ่อนเนาะก็ถ้าเกิดจะให้ดีก็นอนสัก4 ทุ่ม 4 ทุ่มนะคะ3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยตื่นสักประมาณ6 โมงเช้าเนาะแล้วก็เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนในวันรุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ควรที่จะต้อง เลี่ยงการออกกำลังกายก่อนนะคะ อย่างน้อย 2 วันเนาะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันแบบบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบปวดเมื่อยตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมี ผลข้างเคียงจากวัคซีนขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรมาจากการที่เราออกกำลังกายหรือว่ามาจากการที่เราฉีดวัคซีนไปนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราก็ควรที่จะ เลี่ยงเครื่องดื่มนะคะจำพวก แบบ เช่นชานะคะกาแฟหรือว่าพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าคาเฟอีนผสมนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็คือสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะคะหรือว่ามีอาการแพ้ยาต่างๆเนี่ยก่อนฉีดวัคซีนนะคะควรที่จะต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบก่อนนะคะหรือว่า ถ้าเกิดว่าในขณะนั้นเนี่ยเรามีโรคประจำตัวหรือว่าเราต้องการ มีโรคประจำตัวหรือว่าเราเนี่ยทานยาอยู่เนาะเราก็ควรที่จะแจ้งแพทย์ให้ทราบนะคะว่า ยาที่เราทานเนี่ยเป็นยาอะไรถ้าเกิดว่าจะให้ดีด้วยก็วันที่ฉีดวัคซีนเนี่ยก็นำยาที่เราทานจริงๆไปอะค่ะไปให้แพทย์เขาดูเนาะไปให้ครบทุกตัวเลย ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะอย่างน้อย12สัปดาห์เนี่ยก็ควรที่จะแจ้งแพทย์ให้ทราบก่อนการฉีดนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาแบบ เราตั้งครรภ์อยู่นะคะมันก็ ทำให้ร่างกายช่วงนั้นเนี่ยมันอ่อนแอไปได้นะคะแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าแจ้งเขาเนี่ยเขาก็จะมีการดูแลหรือว่ามีการระมัดระวังที่มากขึ้นนะคะ ค่ะก็วัคซีนตัวที่กิมได้ไปฉีดนะคะก็จะเป็นของซีโนแวคเนาะเพราะว่าที่คณะเขาขอมาให้ ซึ่งซีโนแวคเนี่ยเขาจะให้กับ คนที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะก็จะได้ฉีดเนาะ แต่ว่าสำหรับที่เป็นแอสตราเซเนกาเนี่ยก็สำหรับคนที่อายุ 55-60 อายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะก็จะฉีดเป็นแอสตราไป เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวก็ ที่มหาลัยนัดประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะคะให้ฉีดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบ เป็นแบบต้องเลี่ยงการแบบการพบเจอคนนะคะเขาก็เลยจะนัดให้แบบเวลามันจะห่างกันไปหน่อยอะค่ะมันจะเหลื่อมๆกันไปคนมันก็จะได้ไม่มาแออัดกันเยอะอะค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยว เราก็จะเดินทางไปที่มหาลัยกันดีกว่าค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าของกิมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ <laughs> ของกิมก็ทาเป็นอะไรมีคอนซีลเลอร์มี ลิปบาล์ม แล้วก็เอาลิปแบบปัดแก้มนิดนึงไม่เยอะไม่เยอะ ไม่ใช่อะไรนะถ้าเกิดว่าแบบทาเยอะอะ เดี๋ยวไปไม่ทัน เพราะปกติก็แบบไม่ใช่คนแต่งเยอะเพราะว่าแต่งหน้าไม่เก่งอยู่แล้ว ถ้าแต่งเยอะก็คือแบบ ไม่ได้เหมือนงิ้วออกโรง ก็ถ้าเกิดว่าสำหรับ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าน้องๆพี่ๆคนไหนเนี่ย ได้ไปฉีดวัคซีนแล้วอยากจะมาพูดคุยกันก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวหลังที่ยิมฉีดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ฟังนะว่าอาการหลังฉีดครึ่งชั่วโมงหรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าพอฉีดเสร็จเนี่ยเขาก็จะ เนี่ยทาลิปแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าพอฉีดเสร็จเขาก็จะให้ดูอาการก่อนหรือว่า observe อาการนะคะ อย่างน้อย 30 นาทีเนี่ยเราก็ถ้าเกิดว่า ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็จะ ปล่อยให้กลับบ้านได้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูก่อน 30 นาทีนี้จะมีอะไรหรือเปล่า คิดว่าไม่น่ามีหรอกมั้งมั้งนะ <laughs> เนี่ยค่ะก็ลิป ใช้ลิปปัดแก้ม เนื่องจากอยู่ทนมาก แสงมันก็จะแบบฟุ้งๆนิดนึงนะคะ ข้างหลังมันแบบเป็นแดดแล้วถ่ายแบบน่าจะย้อนแสงด้วยแหละ เนี่ยค่ะแค่นี้ไม่มีอะไรเลย ทา อะไรทาคอนซีลเลอร์ลบสิวแล้วก็ทาแก้มทาลิปแค่นี้จบค่ะไปแค่นี้ก็แบบได้ทุกงานละ everyday look <laughs> เฮ้ย คนแต่งหน้าไม่เป็นเหรอเนาะ ถ้าเกิดใครที่แต่งเป็นเขาอาจจะแบบต้องเผื่อเวลานิดนึง ข้อดีของคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ เราก็จะมีเวลานอนมากขึ้นนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะไม่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการแต่งหน้า เราจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการนอนนะคะ ซึ่งของกิมก็เป็นเช่นนั้นแหละ เพราะแบบบางทีของเพื่อนเพื่อนแบบ คือเพื่อนหลายคนก็แต่งหน้าเก่งอยู่ เขาก็ ต้องเผื่อเวลามาไง เผื่อเวลาแต่งหน้า เพราะว่าแบบบางทีแบบเวลาขึ้นวอร์ดอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องแบบมีหน้ามันก็ต้องมีสีสันบ้างเนาะแบบนิดหน่อย นิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างงี้ ของเพื่อนบางทีแบบเพื่อนคนไหนที่เขาแบบแต่งแบบมันต้องมีหลายอย่างนะก็จะต้องตื่นเช้า ก็เห็นเพื่อนหลายคนน่ะตื่นก่อนล่วงหน้าเป็นชั่วโมงเลย ของกิมก็อ๋อไม่ต้องปลุกครึ่งชั่วโมงพอค่ะ ครึ่งชั่วโมงอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำแล้วก็อย่างเงี้ยแค่เนี้ยแต่งตัวถ้าแต่งตัวพยายามแต่งตัวอย่าให้นานพอ แต่งตัวแล้วก็เนี่ยแต่งหน้าแค่นี้บางวันไม่แต่งด้วยซ้ำ เราใส่แมสนะคะคนไข้จะไม่เห็นหน้าสดของเราตื่นมาเขาก็จะไม่ตกใจเรานะคะเพราะว่าเขาไม่เห็นแล้วเราก็ไม่โชว์ด้วย บางทีแบบไม่แต่งหน้าคุณพยาบาลเป็นไงบ้างคะ ดูท่าแบบดูหน้าซีดๆเนาะวันนี้ <laughs> เปล่าค่ะลืมทาลิปค่ะลืมทาลิป โอเคค่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเช้าเนี่ยก็แนะนำให้ทานอาหารให้ครบนะคะทานอาหารให้เรียบร้อยเนาะตอนเช้าบางทีอาจจะเป็นลมหรือเป็นอะไรไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็ควรที่จะ แต่งกายนะคะการแต่งกายเราก็คือต้องแบบใส่เสื้อที่มันแบบฉีดวัคซีนได้ง่ายอะค่ะเพราะว่าเวลาเขาฉีดเนี่ยเขาจะฉีดตรงต้นแขนนะคะ ก็คือให้มันง่ายคือแนะนำให้เป็นเสื้อแขนสั้นดีกว่าเป็นเสื้อแขนสั้นแขนกุดอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแขนยาวเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาแบบมันจะต้องถกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปเสียเวลานะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราก็รอมอไซค์แป๊บนึงเนาะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบฉีดวัคซีนเลยมันแบบจะทำอะไรก็ได้นะคะ เราก็ต้องมีการป้องกันตัวเองให้เหมือนเดิมอยู่เนาะ ก็ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ควรที่จะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ วิธีการสวมเนี่ยก็คือเราต้องสวมหน้ากากอนามัยก็คือให้มันคลุมตรงจมูกแล้วก็ใต้คางนะคะ แล้วก็ ตรงสันจมูกเนี่ยมันจะเป็นขดลวดนะคะ ก็ให้เราเนี่ยใช้มือกดลงไปเนาะให้มันแบบเข้ากับรูป ให้มันเข้ากับรูปจมูกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเพิ่งแบบไปฉีดวัคซีนมาเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไง ก็คือก่อนที่แบบไปฉีดนะคะ ก็คือของกิมเนี่ยก็จะฉีดที่ คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ ก่อนพอตอนไปเนี่ยไปถึงเราก็ไปหยิบไปอะค่ะ เขาจะมีใบเซ็นยินยอมไว้ให้แบบนี้นะคะ แล้วพอเราแบบเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะต้องไปวัดสัญญาณชีพก่อน ก็จะมีเขาก็จะให้ไปวัดอุณหภูมิวัดความดันนะคะ แล้ว ก็จะมีวัดชีพจรอัตราการเต้นของหัวใจด้วยเนาะ แล้วก็พอเสร็จแล้วอะค่ะ เขาก็จะไปคัดกรอง ซึ่งก็จะมีการซักประวัติค่ะ ก็จะเป็น ก็เขาก็จะถามว่าเคยแบบมีแพ้ยา มีแพ้อะไรไหม แล้วก็เคยแบบ ได้รับการตรวจโควิดหรือเปล่าอะค่ะ แล้วก็พอเราไปคัดกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ
พอเราไปคัดกรองเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ เขาก็จะให้ไปเข้าแถวเนาะรอไปฉีดวัคซีนก็ไปตามที่เขากำหนดอะค่ะ พอฉีดวัคซีนก็คือฉีดมันก็แป๊บหนึ่งมันก็ไม่นานอะค่ะ ตอนฉีดเนี่ยถามว่าเจ็บไหมก็ โชคดีด้วยแหละว่าของกิมมาได้แบบพี่พยาบาลนะคะ ก็คือเขาแบบเขามือนิ่มมาก คือมันแบบแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่า พอฉีดเสร็จเขาก็จะให้ไปดูอาการนะคะ หรือว่า observe อาการ 30 นาทีหลังฉีด แล้วพอเราแบบเราฉีดเสร็จแล้วอะค่ะ เขาก็จะ ดูอาการว่ามีอาการแบบอาการแพ้วัคซีนไหม สำหรับตัวกิมเนี่ยตอนฉีดอะแรกๆมันรู้สึกแบบมันชาปลายมือนิดนึง ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าถามเพื่อนที่มาฉีดด้วยกันก็เพื่อนก็มีชาๆเหมือนกันแต่ว่า ก็คิดว่ามันอาจจะคิดไปเองเพราะว่า ตอนเนี้ยตอนที่ก็คือตอนเนี้ยก็คือฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ แล้วก็เขาจะนัดอีกทีวันนี้วันที่ 12 จะนัดอีกทีเป็นวันที่ 24 มิถุนาค่ะ ก็เดี๋ยวมาฉีดเป็นเข็มที่ 2อะค่ะ ก็ หวังว่าเข็มนี้มันจะไม่มีอาการข้างเคียงอะไรอะค่ะ ก็ เขาก็จะแบบให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่ม LINE ด้วยอะค่ะ ว่าเรามีอาการอะไร แล้วก็แบบให้แจ้งไปที่กลุ่ม LINE ได้อะค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ติดตามอาการเราค่ะ นี้ก็พอแบบเราฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าเราก็ควรที่จะ ต้องดูแลตัวเองอยู่อะค่ะ เพราะว่าฉีดแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแบบ ไม่ต้องใส่แมสหรือว่าไม่ต้องแบบทำเหมือนเดิมอะค่ะ ก็คือเราเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ควรที่จะทำเหมือนเดิมก็ยังต้อง ใส่แมสอยู่อะค่ะ แล้วก็จะต้องล้างมือเนาะ ก็ เดี๋ยวอันนี้นะคะก็เป็นเข็มแรกเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ได้ไปฉีดเข็ม2เมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวจะถ่ายมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเป็นยังไงค่ะ ค่ะก็หลังฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะสังเกตอาการตัวเองนะคะแล้วก็ ควรที่จะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเนาะเดี๋ยวกิมก็จะแปะรูปไว้ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนแบบเอาไปลองแบบดูกันนะคะว่าหลังฉีดก่อนฉีด หรือว่าขณะฉีดเนี่ยเราควรจะมีการปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะ ยังไงนะคะก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ฉีดเข็ม2เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายมารีวิวให้ดูนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะก่อนไปนะคะก็ ฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย